มาเนี้ยเพิ่งผ่านไปเมื่อปีที่แล้วตอนทะลุประมาณสัก เนี่ยหกร้อยจุดเอง แล้วไอ้เส้นที่ทะลุไปแล้วเนี่ยตอนนี้มันบอกว่าเนี่ยเข้าใจใช่ไหมฮะที่หุ้นตกมาห้าร้อยเจ็ดสิบกว่าเมื่อตอนเดือนพฤษภาคมนั่นแหละตกมาให้เห็นว่านี่คือแนวรับเข้าใจใช่ไหมฮะถ้าซื้อตองทะลุหกร้อยปีที่แล้วไม่ทันมาซื้อห้าร้อยเจ็ดสิบปีนี้ก็ได้แถมถูกลงนี่นะเพราะเส้นนี้มันเตี้ยลงเข้าใจใช่ไหมฮะนะนี่เป็นการยืนยันแม้มันจะมาช้ากว่า linear คุณเห็นนะถ้าเป็นแนวโน้มขาขึ้น log scale จะให้สัญญาณหลุดแนวโน้มที่เร็วกว่า linear แต่ถ้าเป็นแนวโน้มขาลงนะ log scale จะให้ แนวต้านหรือการทะลุแนวต้านที่ช้ากว่า linear นะแต่ถูกทั้งคู่อะฮะนี่ก็คุณจะซื้อตรงสาม สาม เอ่อ สามร้อยเจ็ดสิบตอนที่ทะลุมาตอน linear หรือจะมาซื้อตรงนี้ก็ได้แต่อันนี้ก็คือบอกว่าไหลลงมาแล้วเนี่ยมันบอกแนวรับไงขณะที่ถ้าดู linear เนี่ยอาจจะไม่ให้แนวรับตรงนี้คุณเพราะมันอู้มันไปทะลุลงไปไหนตรงไหนละเข้าใจใช่ไหมนะฮะแต่ถ้า log ปั๊บเนี่ยเป็นการยืนยันเลยว่า แนวโน้มลงตลอดสิบปีจบแล้วแล้วตกมาเนี่ยตกมาให้ซื้อด้วยแล้วถ้าเกิดมีลงมาอย่างที่เราเคยคุยกันว่าจะเป็น wave A หรือเปล่าเนี่ยแล้วที่ที่ candlestick เป็นอาการหยุดคิดหยุดคิดอยู่ตรงนี้เอ๊ะมันทำ wave B หรือเปล่าวะเนี่ยนะทำ wave B หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวปีหน้ามันจะลง wave C หรือเปล่านะลงมายังไงก็ยังดีอยู่ดีอ่ะเพราะไอ้ตรงมาแถวแถวห้าร้อย ห้าร้อยต้นๆเนี่ยในปีหน้าเนี่ย ใช่ไหมฮะปีหน้ามันจะไปอยู่แถวเนี่ยกลางปีหน้าเนี่ยมันอยู่แถวห้าร้อยเนี่ยเข้าใจใช่ไหมฮะไม่ผิดเลยถ้ามันจะลง wave C มาลงมาตรงนี้ก็ยังอยู่ในขาขึ้นอยู่ดีดีสิเป็น A B C สมบูรณ์แบบอีกต่างหากเข้าใจใช่ไหมฮะนะพร้อมที่จะขึ้นเพราะว่าทดสอบแนวรับ A B C สมบูรณ์แบบเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการดูบนอะไรฮะบนภาพที่เรียกว่า log scale แต่ถ้าดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ บางคนบอกว่าเออเขาตำราบอกไว้ว่า ผ่านหลายๆยอดได้ยิ่งดีไอ้นี่มันผ่านแค่สองยอดเองแน่ใจหรือว่ามั่นคงจริงจริงๆแล้วเนี่ยบางคนก็จะลากเขาไม่ลากเส้นนี้ นะครับเขาลากเส้นนี้แทน ยอดนี้ต่อยอดนี้ต่อยอดนี้คล้ายๆตอนเราลากขาขึ้นอ่ะคือมันต่อกันต้องสามฐานอันนี้ต่อกันต้องสามยอดน่าจะมั่นคงมากกว่านะฮะไอ้ไอ้ยอดแหลมๆมันนี่มันมันเป็น error ขึ้นไปไงมันแบบมันฟองสบู่มากไปหน่อยอย่างเงี้ยนะสามยอดนี้ต่างหากที่น่าจะมั่นคงกว่า ถ้าลากปั๊บตามสามยอดนี้ นี่ครับคุณก็จะพบว่า นี่ไง มันกำลังสู้อยู่เนี่ยไอ้ที่มัน sideway นี่นะตลอดเป็น candlestick หยุดคิดมาเจ็ดเดือนเต็มเนี่ยเพราะมันไม่รู้จะเอาไงดีมันจะยืนหรือไม่ยืนอยู่เส้นนี้ดีเข้าใจไหมฮะเส้นนี้มันกำลังสู้รับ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 กันอยู่เนี่ยนะฮะเห็นว่าทั้ง log ทั้ง linear บอกคล้ายๆกันว่าแต่คนละเส้นกันนะเส้นของ log กับเส้น linear คนละเส้นกันแต่บอกคล้ายๆว่าตรงเนี้ย คือเป็นจุดที่ทำไมมันถึงหยุดคิดถึงไม่ยอมตกต่อ เพราะว่ามันมีแนวรับไอ้กระจุกเนี้ยไม่ว่าจะใน log เส้นเมื่อกี้หรือใน linear เส้นเนี้ยมายันรับเอาไว้เข้าใจใช่ไหมครับแต่ถึงถ้าตามนี้จริงเนี่ย linear ก็บอกนะว่ามันก็แปลว่าทะลุไปแล้วแล้วพยายามยืนอยู่บนเส้นนี้ ก็คือแปลว่าน่าจะทะลุขาดแล้วเข้าใจใช่ไหมครับนะฮะแนวโน้มลงต่อสิบปีก็น่าจะจบแล้วแต่ถ้าไปดู log นะเส้นนี้เส้นเดิมต่อสามภูเขาเมื่อกี้เหมือนเดิมต่อสามภูเขาอันนี้เหมือนเดิมแต่พอดูเป็น log ปั๊บ มันบอกว่า เนี่ยสามภูเขานี้ต่อมายื่นมาเป็นเส้นนี้ครับ นะมันบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทีนี้อันนี้คานขึ้นในครั้งที่แล้วนะก็เรียกว่าเกือบไปชนมันนะนะที่บางคนก็มองกันน้อยใช่ว่ามันคือมัน error ไปหน่อยนึงอะจริงแล้วก็คือไปชนแนวต้านล็อกนั่นเองแล้วไม่ผ่านเข้าใจไหมฮะที่ขึ้นไปแปดร้อยต้นๆเนี่ยนะเพราะแนวนี้มันอยู่ประมาณสักแปดร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอ่อ ทำให้เรารู้ว่าถึงแม้ว่าตรงนี้เราซื้อไปแล้วล่ะจะห้าร้อยเจ็ดสิบ หกร้อยก็ตามเนี่ยถ้าเกิดปีหน้ามันยังไม่ตกมันขึ้นต่อไป อย่าชะล่าใจไปว่ามันจะไปไหนไกลเข้าใจใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะไปเจอแนวต้านของ log scale อันนี้ที่ยังเป็นเส้นเดียวที่ยังค้านว่า super bear market ตลอดสิบปีอาจจะยังไม่จบนะเข้าใจใช่ไหมเพราะเส้นนี้มันยังกดหัวอยู่ตั้งแต่แปดร้อยกลางๆตอนนี้มันมาเหลือแปดร้อยต้นๆแล้วฮะแปดหนึ่งแปดแล้วถ้าไปต้นปีหน้ากลางปีหน้านะมันจะเหลือแปดร้อยถ้วนๆแล้วเข้าใจใช่ไหมฮะ แน่นอนครับอันนั้นก็ confirm ทั้งอะไรทั้ง new high ใช่ไหม new high เหนือแปดร้อยแถม ไม่ว่าคุณจะลากสารพัดเส้นแนวโน้มยังไง super bear market จบสนิทแน่นอน ถ้าภายในต้นปีหน้าหรือกลางปีหน้ามัน break out แปดร้อยเนี่ยมันก็คือการ break out อะไรฮะ แนวโน้มลงเส้นสุดท้ายแล้วของ super bear market ในรอบในรอบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็พอพอพอเข้าใจใช่ไหมฮะพอเข้าใจภาพนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับขึ้นมาแถวนี้ อย่าคิดว่าจะผ่านได้แปดร้อยไม่ง่าย นะฮะมีเส้นนี้คอยกดหัวอยู่นะครับที่เป็นแบบเรียกถ้าเรียกเรียกว่าเป็นแบบ log scale นะครับนะมันเวลาดูหุ้นนะฮะอย่าลืมนะครับถ้าหุ้นตัวไหนขึ้นลงเป็นเท่าๆตัวเมื่อไหร่ต้องดูทั้ง log ทั้ง linear นะครับถ้าเคลื่อนที่แคบๆสี่สิบไปสี่สิบห้า สี่สิบห้าลงมาสี่สิบอย่างเงี้ยนะไอ้อย่างนี้ดู log linear ผลแตกต่างกันเล็กน้อย นะครับนะแต่ถ้าสี่บาทไป ไปไปแปดบาทอย่างเงี้ยนะฮะนะฮะหรือสี่บาทลงมาหรือบาทสองบาทเนี่ยนะฮะคุณเตรียมตัวต้องดู log scale ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเอ่อเป็นแนวโน้มเส้นแนวโน้มแบบพื้นฐานที่เขาลากกันเส้นโดดๆเส้นเดียวนี่แหละแต่คุณสามารถ มองในแง่มุมต่างกันได้ด้วย log หรือ linear scale นะครับ เส้นแนวโน้มถ้าเราดูในในส่วนของ เมนูของของของ trend line เนี่ยเราจะพบว่ามีเครื่องมืออีกต้องเยอะแยะที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับที่เราพูดไปเมื่อกี้เป็นเรื่องของเส้นแนวโน้มแบบแบบพื้นฐานมากๆที่เราใช้คำสั่ง rescale ในส่วนของ log scale เนี่ยมาเป็นการมองในแง่มุมหนึ่งเทียบกับ linear นะครับแต่ในตัว trend line เมนูเองเนี่ยนะฮะ trend line function เองเนี่ยมีอีกส่วนหลายส่วนมากที่เราใช้ไปเมื่อกี้เราเพียงแค่เริ่มต้นจากเส้นแนวนอนธรรมดา horizontal line นะครับแล้วเราก็มาใช้ในส่วนของที่เป็น select line function บ้าง ซึ่งตอนนี้มันมืดอยู่เนี่ยที่มันมืดเพราะว่าบนหน้าจอไม่มี trend line เส้นไหนอยู่เลย หรือถ้ามีอยู่นะฮะและเป็นเส้นทึบเนี่ย select line function มันก็ไม่ทำงาน เพราะมันจะทำงานต่อเมื่อทำงานกับ line เส้นที่ถูกเลือกแล้วเท่านั้นนะครับ line ที่ถูก select แล้วเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาหน้าจอขึ้นมามี trend line ก็จริงแต่จะทำงานกับตรงนี้แล้วมันไม่ยอมทำงานด้วยเนี่ยเพราะมันมืดอยู่นี่นะฮะให้ไปเลือกเส้นเส้นหนึ่งเช่นไปคลิกปุ่มขวา การเอากดปุ่มขวาที่เส้นไหนแล้วปล่อยเนี่ยเหมือนเอามือไปแตะว่าเรากำลังเลือกเส้นนี้ให้เป็น active line นะมีค่าเหมือนกับที่เราเราเอามือไปแตะหรือเอาเมาส์ไปแตะที่จอข้างล่าง มันจะทำให้เลือกให้จอข้างล่างเนี่ยกลายเป็น active window ในกรณีเส้นแนวโน้มก็คือเลือกที่เส้นไหน เส้นนั้นเป็น active line ที่จะทำงานด้วย เพราะฉะนั้น ตรง selected line function ก็จะทำงาน เช่น เราเคยทำอะไรนะฮะ เคย extend จำได้ใช่ไหมฮะ ถ้าเราทำแบบผ่านเมนูแล้วก็มากดตรงนี้ครับ ก็แปลว่า extend ออกไปยืดออกไปอย่างนี้นะแต่เร็วกว่าฮะ ถ้าดับเบิลคลิกที่ปลายของเมาส์จะเร็วกว่าที่จะไปเรียกผ่านเมนูนะฮะ แต่ก็จะมีอีกหลายคำสั่งครับที่เราต้องใช้ ส่วนนี้ทำงานนะครับ เช่นที่เราจะพูดถึงต่อไปคือเรื่องของ parallel line เส้นคู่ขนาน หรือว่า link parallel ซึ่งก็คือเส้นคู่ขนานแบบเชื่อมโยงกันนะครับคู่นี้เนี่ยเข้าไว้ทำอะไรนะฮะ เช่นนะครับจากภาพตรงนี้ที่รกๆหน้าจอเนี่ยผม delete all ลบทิ้งทุกเส้นก่อนนะฮะ delete all นี่เป็นคำสั่งสีแดงนะฮะ คลิกทีเดียวไม่ทำงานต้องดับเบิลคลิกนะครับ คลิกคลิกถึงจะหายนะครับ ผมลากเส้นแนวโน้มพื้นฐานไปแล้วเส้นนี้อย่างที่เราเคยลากกันไว้นะครับ ถ้าเราบอกว่ามันเป็นวงจรขึ้นและลงอย่างนี้นะนะฮะตามหลักภาพพื้นฐานเราได้ใช่ไหมฮะ มีแนวโน้มก็จะมีวงจรแกว่งขึ้นและลงตามแนวโน้มนั้นไปเรื่อยๆนะฮะอาจจะเป็น ช่องทางการขึ้นลงนะครับ หน้าตาคล้ายๆอย่างรูปในพื้นฐานตัวนี้ นะครับ รูปในพื้นฐานก็คือรูปเกี่ยวกับแนวโน้มและวงจรนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะครับว่า ถ้าแนวโน้มขึ้นนะครับ ในแนวโน้มที่ขึ้นนั้นจะมีวงจรแกว่งอยู่ ในแนวในแนวโน้มที่ลงก็เหมือนกัน ก็จะมีวงจรที่แกว่งอยู่ นะครับ ถ้าเราเล่นแบบแรกที่เราลากเส้นแนวโน้มเส้นเดียวเนี่ยก็เหมือนเราลากเส้นฐานต่อกับฐานแล้วก็ยืดออกไปตราบใดแนวโน้มขึ้นตามเส้นนี้เราไม่ขาย กลับหัวกันถ้าเป็นขาลงเราบอกเราลากยอดจากยอดที่สูงกว่ามาหายอดที่เตี้ยกว่าแล้วก็ยืดออกไปเป็นเส้นข้างบนตราบใดแนวโน้มยังลงอยู่เราไม่เล่นนะครับทีนี้ ในภาคปฏิบัติก็คือว่าถ้าเราเห็นอยู่แล้วว่ามันมีวงจรเกิดขึ้น ในแนวโน้มนั้นนะครับตามรูปโมเดลนี้ เราก็อาจจะตีเส้นที่ยอดกับยอด หรือ เชื่อมยอดเข้าหากันอย่างนี้ครับแล้วยืดออกไปเป็น channel หรือเป็นช่องทางการวิ่งตามลู่นี้นะหรืออาจจะเป็นเล่นถ้าเกิดวงจรแต่ละลูกมันเท่ากัน เราก็อาจจะลากเป็นเส้นคู่ขนานออกไป นะกลับหัวกันนะฮะเวลาขาลงก็เหมือนกัน เราอาจจะลากเชื่อมฐานกับฐานด้วยก็ได้ที่เตี้ยลงนะเป็นช่องทางการวิ่งของมัน หรืออาจจะลากเป็นเส้นคู่ขนานที่ขนานไปกับเส้นข้างบน ถ้าวงจรแต่ละลูกเราประเมินว่ามันน่าจะแกว่งตัวเท่าๆกันนะฮะอย่างนี้ทำให้เราสามารถเล่นรอบได้ ก็คือแม้แนวโน้มจะขึ้น เราอาจจะขายที่ peak ที่ยอดมาซื้อที่ ฐาน ขายที่ยอดมาซื้อที่ฐาน เป็นอุดมคติ ก็คือว่าขาขึ้นเรายังเล่นหากินในช่วงต่าง ก็คือแทนที่ได้กำไรแค่ตรงนี้ มันได้ส่วนต่างตรงนี้ตรงนี้มาด้วย นะฮะตอนที่เราขายแพงแล้วมาซื้อถูกลง เหมือนกันในขาลงแทนที่เราจะไม่เล่นหุ้นเลย เรายังพอหาส่วนต่างจากการที่ช้อนข้างล่างในขอบล่าง และไปขายที่ขอบบน คือได้ส่วนต่างตรงนี้ตรงนี้มา แม้แนวโน้มจะลงเรายังพอทำกำไรได้นั่นก็คืออุดมคตินะแบบที่เป็น ทฤษฎีว่าเราอยากทำอย่างเงี้ยนะครับ โบรกเกอร์ก็จะรักเราด้วย เพราะแม้ขาขึ้นเราก็ยังขายให้เขาแม้ขาลงเรายังอุตส่าห์ซื้อให้เขาแล้วก็ขายด้วย เพราะถ้าเกิดขาลงไม่เล่นเลยนี่แย่เลยโบรกเกอร์ volume ก็หายไปเหลือไม่กี่พันล้านนะฮะ การทำอย่างนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นแนวโน้ม sideway ขึ้นเท่ากับลงใช่ไหมเราก็เลยตีกรอบบนกับกรอบล่างไว้ที่ฐานของวงจรกับยอดของวงจร มันก็กลายเป็นแนวโน้มออกด้านข้างอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะที่เราเคยบอกว่าเนี่ยมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงนะมันไม่ว่าจะเป็นแนวโน้มขึ้นลงหรือออกด้านข้างเนี่ยเราสามารถตีกรอบบนกรอบล่างอย่างนี้ได้เสมอนะครับกรณีอย่างเซตรูปปัจจุบันเนี่ยนะก็ค่อนข้างจะเป็นโมเดลแบบมากเลยนะฮะคือเรียกว่าเอ่อเป็นหน้าตาเหมือนกับรูปในในในอุดมคติพอสมควร ก็คือมีแนวโน้มขึ้นอย่างนี้ แล้วเราก็เห็นว่านี่เป็นหนึ่งวงจรที่ว่า เราก็เลยคาดว่าถ้าวงจรลูกหน้านะมันเล่นเท่าๆเดิม นิสัยเดิมออกพฤติกรรมยังซ้ำซากเปียบเลย เราก็เลยลากเส้นคู่ขนาน แต่ระวังนะฮะตอนนี้เนี่ยเวลาผมเรียกเมนูขึ้นมา มันทำงานก็จริง parallel มีจอให้คลิกได้จริง ๆ แต่ตอนนี้เส้นประครับที่เป็น active line มันกลายเป็นเส้นที่ผมวาดรูปเล่นไว้ ไม่ใช่เส้นที่ผมต้องการลากคู่ขนานด้วยจริงๆ คือเส้นข้างล่างนี้ ผมเลยต้องคลิกขวา